สวัสดีค่ะ ออกจากอพาร์ตเมนต์สิไป พาไปเก็บเห็ดค่ะ ออกไปแต่เช้าเลยมื้อนี้ เพราะว่าย้านพ้อสาวอันนั้น วันนี้หมาน้อยลาวอยากไปนำ ลาวละเห่า นี่ ยัง เดี๋ยวก็สว่างแล้วค่ะ จะต้องบีบเอาแอลกอฮอล์ใส่อย่างนี้มาค่ะ จะพาเดินไปดูเห็ดนะคะ อากาศก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าหนาวมากนะคะ แต่ที่ต้องใส่หมวกใส่เสื้อหนาวหนาแบบนี้ เพราะว่าป้องกันตัวนั้นละค่ะ ป้องกันตัวที่ระบาดอยู่ ชอบแวะมาดูจนกว่าเขาจะเปลี่ยนสภาพไปเป็นใบค่ะ มันสวย คือมันมีอยู่ไม่กี่ต้นตรงนี้นะคะ ก็ผ่านแล้วก็ต้องดู ไทม์สแควร์เนี้ยเขาจะเปิดไฟโฆษณาทั้งวันทั้งคืน ตอนนี้ตามยอดตึกต่างๆ จะมองไม่เห็นแล้ว เพราะว่ามันเป็นหมอกจากฝนค่ะ ฮอดแล้วเด้อค่ะ แนมเห็นดอกเห็ดอยู่ ยังบ่มีผู้ใดไปเก็บ ฟ้าวไปเก็บกันเด้อค่ะ อันจั่งสิปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ ถ้าเก็บมื้อหน้า ดอกนี่จะเอาไปปลูกค่ะ นี่ สิบ่ขวดให้เบิ่งเด้อค่ะ ฟ้าว ย้านแม่เฒ่าอันนั้นลาวมาเห็น นี่ก็เฒ่าแล้วเด้อ บ่ทันเฒ่าแต่ว่า เอาไปปลูกให้เพิ่น ให้เอาสปอร์เพิ่นอันถมไว้ค่ะ อันนี้ก็เอาไปซะ นี่ค่ะ ถมไว้ สี่ดอกแล้วเด้อค่ะ มองหัน เอาไปเลย โอ้ย ไปโดน ไปถืกดอกนั่นมุ่นซ้ำ หลายดอกอยู่หม่องนี่ เบิ่งหาเบิ่ง อันนี้ปิดไว้คือเก่าก่อน เพราะว่าหลายดอก ดอกน้อยๆ หลายดอกอยู่ค่ะ คนมาเหยียบเด้อเนี่ยค่ะ เนี่ย เอาไว้จั่งซี้ซะ คนเหยียบ นี่คือกันค่ะ ดอกน้อยนี่ก็ถมไว้ คนเหยียบด้วยค่ะ ฮอยคนเหยียบ นี่ ดอกน้อย นี่กันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เอาไปซะ โอ้ย เห็ดดอกขาหักซ้ำ ฮอยเหยียบค่ะ เบิ่งหม่องนี้ก็หลายดอก นี่ ดอกนี้เอาไปเลย นี่ค่ะ ดอกน้อยถม อันนี้ก็ถมค่ะ โอ้ย นำกัน โอ้ย ดอกแตก ดอกเห็ดแตกตั้งแต่คนมาเหยียบนั่นแหละค่ะ นี่ก็เอาไปซะ ยังมีอยู่เด้อค่ะเนี่ย นี่ยังมีดอกนี่อยู่ นี่หม่องนี้ก็แม่น หม่องนี้ก็แม่น สิบ่เปิดเด้อค่ะ เบิ่งดู เบิ่งดูค่ะ ดอกเห็ดแตกเลย เสียดายหลาย นี่คือกัน เหยียบจนเห็ด เหยียบจนเห็ดหัก เอามาวางไว้นำกันก่อนค่ะ นี่วางไว้จังซี้ มาแล้วยังอยู่มั่งนี่ นี่ดอกหนึ่ง เอาไปเลย จังซี้ก็เอาไป ฮะ นี่ก็เอาไป โอ้ นี่เลยค่ะ เพิ่นเกิดมาหลายดอกอยู่หม่องนี้ นี่เด้อค่ะ ย่านขาเห็ดหัก โอ้ เอาดอกนี้ก่อนค่ะ นี่ นี่ค่ะ ย่างมาแล้วยังแนมเล่านำเด้เดี๋ยวนี้ค่ะ นี่ดอกนี่ อยู่หม่องนี้ก็สิมีอีกอยู่ค่ะ เอาหม่องนี้ก่อนบาดนี้ ต้องขวด บ่อยากให้ขาเห็ดหัก นี่ค่ะ นี่ ถมไว้ ถมไว้ ถมไว้ค่ะ แนมก่อน แนมนำอันนั้นนำ ก่อนค่ะ ออกมาอีกเด้อ เห็ดเอ้ย นี่ค่ะ นี่ ดอกนี้ก็เอาไปโลด โอ้ย ไปถืกดอกน้อย เนี่ยค่ะ เนี่ยดอกน้อย นั่นน่ะ โอ้ ไปถืกดอกน้อย เบิ่งดูค่ะ อยู่หม่องนี้อีกเด้อเนี่ย ปิดไว้ เนี่ยค่ะเนี่ย นี่ ปิดไว้ นี่ก่อนค่ะบาดนี่ คือสิแม่นดอกเดียวนี่ล่ะที่งาม พุ้นน่ะ บ่เป็นหยัง เห็นดอกงามดอกเดียวก็บ่เป็นหยังเนาะ อันนี้ อาจจะแม่นเพิ่นเก็บไปแล้วบาดนี้ เพิ่นกินบ่เป็น เพิ่นล้างบ่เป็น เพิ่นก็เลยบ่มาเก็บอีกติค่ะ ขาเลิก นี่ค่ะ นั่นน่ะ เอาไปรวมกันก่อน แนมแล้วยังบ่ทันได้เห็นละ โอ้ นี่เดี๋ยว หม่องนี้เดี๋ยวดอกหนึ่งค่ะ เนี่ย นี่ เอาไปวางรวมกัน นี่ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ อย่าแนมมาเด้อ บ่ เรายังออกมาอยู่ค่ะ นี่ ย่างมาเมื่อย มันเลยเซาหาบๆ ค่ะ ปิดไว้ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้งามนะนี่ คันเอาไว้ให้ใหญ่ งามขนาดเลย ขาเรา ทรงเรางามค่ะ มา จะพาย่างไปเบิ่งดอกงามๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี่ นี่เห็นบ่นี่ ปิดไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ปิดไว้ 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 หนีก่อน เดี๋ยวเรามาเห็น นี่อีกดอกหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่หลายดอกอยู่ แต่ว่าที่พอให้เห็นดอกนี่ค่ะ ปิดไว้ก่อน เนี่ย เอาไปซะค่ะ ดอกนี่ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บมาเท่านี้ละมื้อนี้ เท่านี้ละค่ะ เท่านี้ละ โอ้ย อยู่หม่องนี้เถอะนำ นี่ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งที่วางไว้ แล้วก็อยู่หั่น อยู่หั่น เก็บใส่ถุงกันเด้อบาดนี้ค่ะ